อาการกรดไหลย้อนอ่ะมันเกิดจากว่าอุจจาระมันไปเต็มลำไส้
อือฮึ
นึกภาพออกไหมคะพอมันไปเต็มลำไส้เสร็จปุ๊บมันเหมือนมันดันขึ้นมา
อืม ก็เลยทำให้เกิดอาการกรดไหลย้อน
ใช่บางทีเราก็อาจจะเป็นที่เขาเรียกกันว่าเกิร์ด
อา
กรดไหลย้อนมีน้ำเปรี้ยวๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกนิดนึงนะคะคนท้องเนี่ยห้ามไม่อึ
เออ อืม
ต้องอึเพราะดูสภาพใช่ไหมคะนี่รกคืออยู่ตรงนี้แล้วมันพร้อมที่จะดันกรดไหลย้อนขึ้นมาตลอดเวลาแต่พอเราทานตัว
ค่ะ
Lactis เข้าไปอ่ะมันจะช่วยทำให้อุจจาระเรา soft ขึ้น
อื
แล้วพอมัน soft ขึ้นมันก็จะลดการเบ่ง
ม เบ่ง ของคุณแม่น้ำฝนเนี่ยเริ่มทาน Lactis เนี่ยตั้งแต่อายุครรภ์เท่าไหร่หรือว่าก่อนที่จะรู้ว่า
หนึ่งเดือน
จะต้องเตรียมตัวอ๋อ
หนึ่งเดือนผลทานเลย
ทานเลย ทานได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่พอรู้ว่าท้องผูกปุ๊บตั้งครรภ์ไม่ตั้งครรภ์ก็ไม่ควรปล่อยให้ท้องผูกและตัวเนี้ยคุณแม่ทานได้คนไม่ตั้งครรภ์ก็ไม่ต้องกังวล
ทานได้เหมือนกัน <chuckles>
ทานได้เหมือนกันใช่เพราะฉะนั้นคือการถ่ายทุกวันมันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะ
มันลดหลายอย่างมากริดสีดวงหลักๆมะเร็งลำไส้อ่ะแน่นอนอยู่แล้วถูกปะเพราะฉะนั้นถ้ายิ่งไม่อึแล้วเนี่ยมันก็จะยิ่งกรดไหลย้อนมีน้ำเปรี้ยวๆในคอแล้วก็จะทรมานบางทีก็จะลามไปจนถึงทำให้ไอ
ค่ะ อืม อือฮึ
รู้ใช่ไหมเวลาเรากรดไหลย้อนขึ้นมาเยอะๆอ่ะและไอ้ตัวตัวตัวกรดน้ำย่อยอะค่ะมันจะทำให้เราไอด้วยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดคือ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
Lactis
ทำยังไงก็ได้ให้ถ่ายนั่น
ใช่แล้วก็ไม่ไม่ใช่ยาระบายแต่เป็นตัวช่วยทำให้อุจจาระดีอุจจาระนิ่มแล้วก็ช่วยทำให้ระบาย
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเราเป็นผู้หญิงนะคะแล้วนอกจากที่เราจะอึแล้วเนี่ยผิวพรรณเราก็จะดีด้วย
ใช่แล้วค่ะ
<laughs>